ส่องดูตำหนิ เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธร ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญลงยา ลองดูกันนะครับ ที่แรกก็จะเป็น อยู่ใต้หูเหรียญนะครับ ตรงเม็ดเม็ดเนี่ยจะมีขีดนะครับ เห็นไหมครับ จะมีขีดอยู่นิดนึงนะครับ ความชัดก็แล้วแต่เหรียญนะครับ อาจจะมีบ้างชัดบ้างบางบ้างนะครับ แต่ต้องมีนะครับ นะ ท่านเห็นไหม อ่า ขีดตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับก็อาจจะดูองค์ประกอบโดยรวมนะ ก็เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ก็ต้องมีธรรมชาติของเนื้อเงินเนาะ ผ่านมา หกสิบ เกือบ หกสิบ ปีแล้วนะครับ ธรรมชาติก็เป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็สภาพใช้นะครับ ราคาก็ ไม่แพงนะครับ มาพร้อมห่วงนะครับ ลองดูห่วง ห่วงเดิมๆนะครับ ห่วงเดิมๆ องค์นี้ได้ห่วงเดิมๆมานะครับ เม็ดก็ยังดีอยู่ ไม่ล้มนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรง หอหีบนะครับ นะ อยู่ตรงหอหีบ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะมี ตรงขอบเหรียญนะครับ ตรงบริเวณจุดเนี่ยจะมี เม็ดเนื้อเกินมาบ้างนะครับ เม็ดเนื้อเกินมาบ้าง นะ องค์นี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่มีนะครับ นะ ลองดูดีๆก็จะมีนะครับ พอดีองค์นี้ซื้อมาแบบนี้เลย นะ แบบเลี่ยมเลย โอเคนะครับ พิมพ์นี้ อาจจะดูไม่ออกนะว่าเป็นสังคติหรือ ไม่มีสังคตินะครับ ดูด้านหลังครับ อีกจุดหนึ่งนะ สุดท้ายเลย นะ ตรงเลขห้านะ เลขห้าจะมีสองแฉกนะ แล้วก็ตรงเลขเก้า หัวเลขเก้าก็จะมีเนื้อเกิน แบบนี้นะครับ ก็เป็นจุดพิจารณาเนาะ อ่า นะฮะ ชัดเจน เหรียญคมๆแบบนี้นะครับ ดูภาพรวมอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ดูไม่ยากครับรุ่นนี้